สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว เอฟ ซี ช่องลุงเบิร์ดประมวลครับ มื้อนี้ลุงเบิร์ด ก็ได้มาสร้างคลิปครั้งแรกของปีหกห้าครับ ว่าลุงเบิร์ดสิพาไปเบิ่งอีหยังพี่น้อง มื้อนี้ลุงเบิร์ด ก็ขอกราบสวัสดีปีหกห้าครับพี่น้อง ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขชาว เอฟ ซีทั้งหลาย มื้อนี้ลุงเบิร์ดพานางเอกเพิ่นสิพาไปเที่ยวครับ เพิ่นจะว่าสิพาไปไปวัด จากที่ ปีหกห้าได้เริ่มครั้งแรกนี่ ว่าสิมากราบไหว้หลวงพ่อเพิ่นว่าหลวงปู่แช่ม วัดที่โด่งดังโด่งดังของพนัสนิคม ลุงเบิร์ดก็สิมาขอสิริ มงคลขอพรจากเพิ่น สมคำล่ำลือเพิ่นที่เพิ่นกล่าวขานมากลุงเบิร์ดก็อยากมาเบิ่ง มื้อนี้ลุงเบิร์ดก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งเดี๋ยวมาโปรดติดตามครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิไปถ่ายเบิ่งตอนเข้าวัดครับ ครับลุงเบิร์ดก็ได้มาฮอดครับนี่สถานที่จอดรถเพิ่นครับ แต่วันนี้คนบ่ค่อยหลายพี่น้อง ก็พอประมาณครับพี่น้อง หลายอยู่ครับหลายอยู่ นะนางเอกยืนถ่ายอยู่พี่น้อง นี่คือ ทางเขากันครับพี่น้อง มันเป็นคล้ายๆเป็นเป็นมาเยี่ยมมาเบิ่งนะครับพี่น้องมาเบิ่งดูนี่ อ๋อ อ๋อเป็นจังซี่
คุณมาถึงแล้ว
มันเป็นจังซี่ติพี่น้อง โอ้พิพิธภัณฑ์เพิ่นนะครับพี่น้อง อ๋อครับเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเบิร์ดสิ ไอ้เป็น เป็นมูลนิธิเพิ่นนี่พี่น้อง นี่ครับที่หลวงพ่อไม่ไหวหลวงพ่อนี่กันเนาะ หลวงพ่อ สบายใจกันพี่น้อง ทางเข้าทางที่ทางเข้า อ๋อนี่เรื่องนี้พี่น้อง แล้วหมดไหว้พระกันนะพี่น้องเด้อ กับลุงเบิร์ดก็ได้ มาถวายผ้าแทนดอกไม้ครับปีนี้เพิ่นก็บ่ให้ ใส่ดอกไม้ครับถวายผ้าก็ได้ครับพอได้สิได้ พอตกปีมาเพิ่นจะเปลี่ยนผ้านะครับเพิ่นจะเย็บผ้าเปลี่ยนห่มผ้า ถวายผ้า อันนี้ลุงเบิร์ดสิถวายผ้าก่อนนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวต้องสิถ่ายเบิ่งทีหลัง